chelsea มั่นใจว่าจะสามารถเซ็นสัญญากับราฮีม สเตอร์ลิงได้ในซัมเมอร์นี้ สื่อดังอย่าง Sky Sports รายงานว่า chelsea มีความมั่นใจว่าพวกเขาจะสามารถเซ็นสัญญากับราฮีม สเตอร์ลิงกองหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ มีรายงานว่าโทมัส ทูเคิลกำลังสนใจในตัวราฮีม สเตอร์ลิง โดยกุนซือสิงห์บลูเชื่อว่ากองหน้ารายนี้เหมาะกับสไตล์การเล่นของ chelsea มากกว่าโรเมโล ลูกากู ซึ่งสโมสรเตรียมจะปล่อยให้อินเตอร์มิลานยืมตัวในฤดูกาลหน้า อย่างไรก็ตามแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นตั้งค่าตัวของสเตอร์ลิงไว้ที่ หกสิบ ล้านปอนด์ แม้ว่านักเตะจะเหลือสัญญากับเอติฮัดเพียงแค่ปีเดียว ในขณะเดียวกัน chelsea เองก็มองว่า หกสิบ ล้านปอนด์นั้นดูจะแพงเกินไป ราคาของสเตอร์ลิงควรอยู่ที่ราวๆ สามสิบห้า ล้านปอนด์ เหมือนกับที่บาเยิร์นมิวนิกจะต้องจ่ายเงินเพื่อซื้อซาดิโอมาเน่กองหน้าลิเวอร์พูลในราคา สามสิบห้า ล้านปอนด์ ซึ่งมาเน่ก็ยังคงเหลือสัญญาเพียงหนึ่งปีเหมือนกันกับสเตอร์ลิง แต่ที่ต่างกันก็คืออายุของมาเน่นั้นมากกว่าสเตอร์ลิงถึงสองปี ราฮิม สเตอร์ลิงคว้าแชมป์ premierleague สี่ สมัย ลีกคัพ สี่ สมัย และ เอฟ เอ คัพ หนึ่ง สมัย หลังจากย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อตอนซัมเมอร์ปี สองพันสิบห้า นักเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้ลงเล่นไปแล้ว สามร้อยสามสิบเก้า นัดให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยทำไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ประตู ด้วยผลงานและการพิสูจน์ตัวเองใน premierleague แล้ว แฟนๆของ chelsea เองก็มองว่าเขาเป็นนักเตะที่มีความสม่ำเสมอในการจบสกอร์มากกว่านักเตะที่ chelsea มีอยู่ตอนนี้ ดังนั้นหากได้เข้ามาร่วมทีมด้วยราคาที่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านปอนด์ นั้นดูจะเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับ chelsea ในเวลานี้ หากว่าคุณชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดทุกเรื่องราวเกี่ยวกับฟุตบอล ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ